สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ เมื่อวันที่ 25 ธันวาคม ที่ศาลรัฐธรรมนูญ นายธีรยุทธ สุวรรณเกษร อดีตทนายความพระพุทธอิสระ กล่าวภายหลังเข้าไต่สวนที่ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญ มาตรา 49 ว่าการกระทำของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล ขณะนั้น ในฐานะผู้ถูกร้องที่ 1 และพรรคก้าวไกล ในฐานะผู้ถูกร้องที่ 2 เสนอร่างพระราชบัญญัติ พรบ แก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญา เพื่อยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 โดยใช้เป็นนโยบายในการหาเสียงเลือกตั้งและยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 วรรค 1 หรือไม่ ว่าพอใจแล้วโดยไม่มีสิ่งใดที่ยังคาใจ เพราะศาลก็เป็นครูอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมาย ซึ่งต้องรอคำวินิจฉัย โดยศาลนัดฟังคำวินิจฉัยในวันที่ 31 มกราคม 67 เวลา 14 นาฬิกา เมื่อถามว่าหากศาลวินิจฉัยในทางเป็นคุณกับผู้ร้อง จะไปดำเนินการยื่นร้องให้มีการยุบพรรคก้าวไกลต่อหรือไม่ นายธีรยุทธ์กล่าวว่า ยังไม่ได้คิด เพราะโดยหลักของการมาศาลมีข้อกำหนดไว้ว่าจะปรารถนาอย่างอื่นเกินกว่าที่ยื่นคำร้องไว้ไม่ได้ ถ้าศาลเห็นว่าเราปรารถนายิ่งกว่าที่ได้ยื่นคำร้องต่อศาลไว้ ท่านก็อาจจะไม่ให้ความเห็นอย่างอื่นได้ นายธีรยุทธ์กล่าวต่อว่า ตามคำร้องของตนคือปรารถนาเพียงว่า ให้เกิดการหยุดการกระทำ ยกเลิกที่จะเปิดช่องทางให้มีการก้าวล่วงถึงสถาบัน ตามคำร้องจึงไม่ได้ขอให้มีการยุบพรรค เพราะประเด็นปัญหาตามคำร้องที่ยื่นไประบุว่า การที่จะมีช่องทางใดก็ตามที่จะไม่ให้มีการวิพากษ์วิจารณ์ก้าวล่วงถึงสถาบัน ซึ่งจะเป็นการซ้อกร่อนบ่อนทำลายแม้เพียงเล็กน้อย ซึ่งอาจขยายวงกว้างได้ในภายหน้า คิดว่าควรที่จะมีการยับยั้ง ซึ่งโดยอำนาจตนเอง หรือประชาชนไม่สามารถทำได้ แต่ต้องเป็นศาลรัฐธรรมนูญ และทางด้านของนายพิธา และนายชัยธวัฒน์ตุลาธน หัวหน้าพรรคก้าวไกล เดินทางมาถึงสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งทั้งสองคนมีสีหน้ายิ้มแย้ม พร้อมกับมีผู้สนับสนุนถือป้ายให้กำลังใจและตะโกนส่งกำลังใจ จากนั้นนายพิธา ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกล ให้สัมภาษณ์ก่อนเข้าห้องพิจารณาไต่สวนว่า มีประเด็นที่จะชี้แจงและอธิบายเพิ่มเติมต่อศาล ซึ่งจะใช้ข้อเท็จจริงและหลักกฎหมายเพื่ออธิบายว่า การที่พรรคดำเนินตามนโยบายตามหลักนิติบัญญัติ ไม่ใช่การล้มล้างการปกครอง เป็นกระบวนการที่ถูกต้องตามรัฐธรรมนูญ พรรคก้าวไกลดำเนินตามกระบวนการนิติบัญญัติทุกอย่าง วันนี้จะอธิบายให้ศาลเข้าใจว่านโยบายที่ถูกกล่าวหาไม่ใช่การล้มล้างการปกครอง โดยตนมั่นใจในเจตนา การกระทำข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย ส่วนหลักฐานที่นำมาชี้แจงเพิ่มเติมวันนี้ เป็นการชี้แจงตามที่ถูกร้องใช่หรือไม่ นายพิธาระบุว่านำหลักฐานมาเป็นไปตามสำนวนคดี เพื่ออธิบายว่าแต่ละสถานการณ์เกิดอะไรขึ้นอยู่กับว่าถูกร้องในเรื่องอะไรบ้าง อีกทั้งมั่นใจว่าคดีนี้ไม่ส่งผลให้พรรคก้าวไกลถูกยุบ เพราะหากพิจารณาจากคำร้องของผู้ร้องไม่ได้ให้ศาลตัดสินยุบพรรค แต่เป็นการพิจารณาความผิดส่วนตนเอง ซึ่งขอย้ำว่าเจตนาของตนเองได้เขียนนโยบายนี้มาเพื่อลดวิกฤตทางการเมือง และเป็นทางสายกลาง เพราะเป็นวิกฤตที่เกิดขึ้นตลอดหนึ่งทศวรรษที่ผ่านมา ขณะที่คำถามว่า หากศาลรัฐธรรมนูญมีคำพิพากษา แล้วมีใครไปร้องต่อศาลนั้น นายพิธากล่าวตอบว่า เป็นเรื่องของอนาคต แต่มั่นใจว่าปัจจุบันข้อเท็จจริงคดีนี้เราสามารถอธิบายได้ แม้จะมีคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย สิ่งที่ทำไม่ได้เป็นเจตนาล้มล้างการปกครองแต่อย่างใด ทางด้านนายชัยธวัฒน์เผย มั่นใจว่าคดีนี้จะไปไกลสุดแค่ให้ยุติการกระทำ ส่วนเรื่องชี้แจงหลักฐานต่างๆ ได้ยื่นให้ศาลไปก่อนหน้านี้แล้ว2 ครั้ง วันนี้ขึ้นอยู่กับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีประเด็นที่จะไต่สวนเพิ่มเติม ตนยืนยันโดยข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายรวมถึงเจตนา การกระทำของพรรคก้าวไกลไม่ได้นำไปสู่การล้มล้างการปกครองแต่อย่างใด ส่วนว่ามีแผนรองรับหากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้ยกเลิกนโยบายการแก้ไขมาตรา 112 หรือไม่อย่างไร นายชัยธวัฒน์ตอบว่า ต้องดูรายละเอียด ตอนนี้ยังไม่ได้เตรียมการอะไร เพราะเตรียมพร้อมอภิปรายงบประมาณอยู่ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ